ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านทุกที่ทุกทาง ทุกเพศเดี๋ยวเดี๋ยวกูอัดคลิปยังวะเนี่ย เอออัดละ กันด้วยนะครับอยู่กับผมแดนนี่คนหล่อหน้ามนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมา ย้อนความหลังกันสักหน่อยครับเพราะว่าคิดถึงเหลือเกินสมัยที่ไอ้แดน เป็นแบบ สมัยไอ้แดนเป็นเด็กลีกอะครับอืมสมัยนั้นก็ ลงห้องซ้อมบ่อยนะ วันนี้เราจะมาย้อนระลึกถึง เราจะมาเล่น skill ที่เราเคยใช้ลงลีกนะครับผม เออ ยุคนั้นไอ้แดนก็โหดๆนะครับ ยุคนั้นก็เป็นแน่นอนครับ เป็นยุคโคลาโน่นะครับ แต่ยุคนั้นโคลาโน่ยิงออกนอกไอ้วอลเอ้ยยิงออกนอกโคโน่ไม่ได้นะครับ แต่ว่าคนก็ยังนิยมเล่นเพราะว่าพวกทัศยงทัศยะก็ยังไม่มา เขาจะนิยมเล่นกัน skill กดใช้ตอนนั้นก็จะมีแค่แบบลิง แล้วก็ไอ้ skill ไฟอ่ะที่มันแบบไม่ใช่ไฟแบบใหญ่ๆนะ ไฟเล็กๆที่ไว้จ่อไอ้วอลครับ มันชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรก็ช่างมันที่เป็นเป็นลูกไฟอะครับ แล้วก็โคโน่แล้วก็ ประมาณนี้นะครับ ช่วงนั้นมันยังไม่มีทัศยานะ แล้วตอนนั้นผมจะใช้โคลาโน่ บวกกับ <coughs> ไหนวะ บวกคิริโตะนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ บวกไฮยาโตะ แล้วก็ บวก บวกมิชานะ เพราะว่า patch นั้นเป็น patch ที่ ทุกคนต้องขี่รถทุกทีมทุกคนไม่ว่าจะใคร มาจากไหนก็ต้องขี่รถและแถมตอนนั้นผมเล่นเป็นตำแหน่งกองหน้านะครับผม ผมต้องเป็นตัวชนในทีมนะ ผมก็ต้องเล่น มิชาเพราะว่าต้องขี่มอไซค์นะครับ ตัวชนต้องขี่มอไซค์ survey เออผมเป็นตัว Attacker บวก Scouser นะครับ อืมเออเลยช่วงนั้นผมก็มีตำแหน่งกับเขาอยู่ เออ แล้วก็แบบ อีก skill หนึ่งผมใช้ เอ่อ นี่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  skill เนี้ยเดี๋ยวผมหาไม่เจอ ผมจำชื่อไม่ได้ครับ แต่ผมจำชื่อมันไม่ได้แบบมันชื่ออะไรวะเฮ้ย แล้วผมหาไม่เจอด้วยนี่ เดี๋ยว มันจะมีฮายาโตะ มิชา แล้วก็อะไรวะ อ๋อ นี่นี่นี่โมโค โมโค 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 แปลว่าอะไร คิดไม่ออกเดี๋ยวพี่จะบอกให้ลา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  แล้วก็ยุคนั้นที่ผมชุดที่ผม ชอบใส่ที่สุดเนี่ยครับผม ก็ต้องเป็นหัวขาวนะครับ แล้วก็หน้ากากไฟนะครับผม แล้วก็อีกอันก็จะเป็น เอ่อ เอ่อ ไหนวะ ไม่ไม่ใช่ชุดนักแข่งนะครับที่ผมใส่ ไม่ใช่แต่งตัวก็ปาไปสิบนาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ไหนวะ ไหนวะเฮ้ย มันหายว่ะ คนดู เอาว่ากูใส่ชุดนักแข่งนี่แหละ เออ อ๋อ นี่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 เจอแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจำได้แล้วมันอยู่สีไหนวะ นี่ครับ นี่นี่นี่เออ นี่ โคตรเฟี้ยวอ่ะ โคตรชอบใส่อ่ะ ก็นี่ครับ แล้วก็เกือบแตะสีขาว เอ้ยตอนนั้นมันยังไม่ได้ X กับ Demon Slayer นะครับ นี่นี่นี่เกือบแตะสีฟ้านะครับ นี่นี่ใส่เกือบแตะสีฟ้าไป เออ เนี่ย เป็นไง เฟี้ยวปะ เซต skill สมัยก่อน พร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย let's go โซโล่ไปแล้วกันนะครับผม อืม เพราะว่าแบบ ก็ทำภารกิจอยู่ด้วย กำลังทำภารกิจเส้นทางสู่แกนแล้วก็จะได้ไต่ rank ไปในตัวด้วยแหละ เออ แต่ก็มาย้อนระลึกความหลังกันหน่อยครับว่า เซต skill สมัยหนุ่มๆของไอ้แดนมันก็โหดนะ สมัยไอ้แดนแบบ เป็นผู้เล่นลีกอะครับ ก็เกือบได้เป็นนักแข่งนะ เห็นอย่างนี้ แต่ก่อนผมก็เป็นผู้เล่นที่โหดเหี้ยมอำมหิตคนหนึ่งเลยนะครับ แบบยิงโหดชนโหดอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าทุกวันนี้ก็ด้วยความที่วางมือไปแล้วเนาะ แล้วก็กลับมาเล่นมันก็อาจจะไม่ได้ทรงประสิทธิภาพเหมือนแต่เก่าแต่ก่อนนะครับ แต่ว่ามันก็ เดี๋ยวก็ค่อยๆปรับจูนกันได้นะ คนเรามันก็ไม่ได้แบบ คนเราไม่ได้อยู่ยงคงกระพันขนาดนั้นหรอกครับ ฝีมงฝีมืออะไรครับ แม้เราจะคงกระพัน แต่ถ้าเราตายไปคงกระพันก็ไม่จำเป็น เน่ รู้เรื่องหวังเกียบ หวังเกียบเลยคำคมไม่แดนหวังเกียบ แม้เราตายไปคงกระพันก็คงไม่จำเป็นแล้วครับ เราหาฟาร์มก่อน ไล่ฟาร์มครับต้นเกมไม่ต้องไปรีบบงรีบบวกให้มันแบบ ให้เสียเวลาครับ บวกไปต้นเกมได้ kill ก็ดี แต่ถ้าเราพลาดแล้วก็เสียหนึ่งหัวใจนะครับสำหรับสาย solo rank อย่างผมซีซั่นนี้ก็เป็นผู้เล่นโซโล่แบบเต็มรูปแบบนะครับ อืม แต่แดนนี่มันก็ตัวคนเดียวได้ครับ มันก็โซโล่ไหว เออ ไม่จำเป็นต้องแบบ มีเพื่อนดันด้วยหรอก มันชิลไง แดนมันชิลไง แดนนี่มันชิลอยู่ละ ตอนนี้ผมอยากได้ปืนปืนไกลอันใหม่ครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบ เอส วี ดี สักเท่าไหร่ ถ้าเป็น เอฟ วี ดี X ก็จะ เอส วี ดี Y ก็จะชอบอยู่ครับ แต่นี่มันเป็น เอส วี ดี แบบเคลือบทองเฉยๆครับ ยังไม่โหดสักเท่าไหร่นะ เออ ถ้าเป็น เอส วี ดี จอยวอลก็จะโหดอยู่ แต่ตรงนี้ของฟูอยู่เนี่ยทำเป็นเล่นไป เกมนี้จะต้องขี่รถมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ รำลึก signature สมัยก่อน อืม ขี่มอเตอร์ไซค์เข้าวง ขี่มอเตอร์ไซค์ move ครับ โคตรมันอะแต่ก่อนอะ เล่นได้ทั้งวันอะ Free Fire แต่ก่อนแบบชอบมาก แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ มันก็กาลเวลาเปลี่ยนไปเนาะ แถมมันก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นเหมือนแต่ก่อนนะครับ เพื่อนก็แบบ พากันมีทรงมีสาวกันหมดละ อืม มันก็ไม่พากันเล่นเกมละ แต่ผมก็ยังเล่นอยู่ครับเกมอ่ะ ถึงผมจะมีสาว เอ้ย เชี่ย มึงยิงแรงยังวะ โอ้แต่ว่าเซตสมัยก่อนเนี่ยไม่มีเด้งเลือดครับ ถ้าผมเล่นเซตปัจจุบันที่แบบ มันมีพวกตั้งไอวอลเด้งลงเด้งเลือดนี่เลือดเราเต็มแบบไม่ต้องพันยาแล้วเนี่ย โอ้โห กูตายได้ไงวะแม่ง ไม่ไม่เมื่อกี้กูคิดว่ากูนึกว่ากูเล่นทัศยาไอ้เหี้ยกูตั้งโคโน่ กูตั้งโคโน่ไปเลยอะกูคิดว่ากูเล่นทัศยาอยู่คนดู โอ้โหเออกูนึกว่ากูเล่นทัศยาวิ่งแบบกูกะจะไปวิ่งปาดไงเมื่อกี้ โอ้พลาดว่ะ นี่แหละ ด้วยความเคยชินเล่นทัศยาบ่อยไง เออ ก็ไม่ได้เล่นโคโน่นานแล้วเนาะ เฮ้ย มึงมาไงนี่ มึงมา เออ กูตก กูตก เออ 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 กูเจ็บ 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 พี่ชาย กูเจ็บ แล้วเลือดไม่เด้งให้ด้วยนะ ประเด็นน่ะ โอ้โห มันมีสิทธิ์ตายสูงอะเนี่ย เราไม่เด้งเลือดเลยครับ skill เรา skill เราไม่เด้งเลือดไม่เด้งอะไรเลยเนี่ย มีสิทธิ์ตายสูงครับ แต่ก็อย่าเพิ่งไปท้อ อย่าเพิ่งไปถอย เราอาจจะกลับมาได้ในไม่ช้าดอกหนา ละมั้ง ละนอครับนอ แต่เรามีกองไฟนี่หว่า ลืมลืมลืมว่ามีกองไฟ เดี๋ยวตั้งกองไฟก่อน เดี๋ยวเราเอาเอาแบบเอาเลือดก่อนครับ ยังไงก็ต้องได้เอาแล้วล่ะ เอา อี พี ไปด้วย เอช พี บวก อี พี ก็สวย เต็มละ Very good and very much and very good and very good ตอนนี้เราไม่มีของเลยนะครับ ค่อนข้างที่จะจนเลยทีเดียวเชียว ก็ไม่ได้หวั่นไม่ได้เกรงต่อสิ่งใด มันมีตัวแบบ เหยียบ airdrop ด้วยนะเมื่อกี้ แต่ก็ไม่ได้หวั่นไม่ได้เกรง เหมือนเดิม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะจ๊ะ จุปูจุปู นั่นไงคน รอยิงได้นะ หัวอาจจะแตก เปิดเปิดวืดละ ไอแดนเปิดวืดแล้วคนดู แต่ไม่เก็บเสียงด้วยนะ โอ้ย กูยิงไม่โดนหัวคนดู พลาดแล้วว่า เปิดพลาดแล้ว เราไปกระตุกหนวดเสือปะเนี่ย เราอาจจะพลาดแล้วนะครับ เราหาทางออกก่อนดีกว่า เราอยู่ไปเราก็ไม่มีแบบ เขาเรียกว่าไม่มีอะไร ไม่มีของเล่นนะครับเนี่ย อยู่ไปก็ใช่ว่าจะดี ออกก่อนออกก่อน ไปเลยไปเลยเรา เอาชัวร์เลย ไปแล้วจู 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 เมื่อกี้ทำไมมีไฟวะ แล้วเด็ดหัวได้นะ เฮ้ย กูช่วยมึงอยู่นะ เฮ้ย มึงจะยิงกูทำไมเนี่ย โอ้โห กูช่วยมึงแท้ๆพี่ กูตาย กูไม่น่ายิงแม่ง ช่วยแม่งเลย โอ้โห พลาดท่าซะด้วย แรงบวกสิบว่ะ เหลือจะเชื่อ โอ้ เอาใหม่ เอาใหม่ เรายังไม่ได้ขี่รถ เรายังไม่ได้อะไรเลยเกมนี้ โอ้โห แต่ set skill มันก็ตามยุคตามสมัยแล้ว มันไม่โหดแล้วว่ะ set skill เนี้ยคนดูตรงๆเถอะ ตรงๆเถอะคือ set skill นี้มันไม่ไหวแล้วครับ เออ แต่ก็ถือว่าได้ระลึกความหลังอยู่ ก็พอได้อยู่ครับ ก็พอได้อยู่ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ก็ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วนะ โอ้อยากได้อันนี้มาคนดู มีใครจะแบบเป็นผู้ใหญ่สนับสนุนใจดีปะวะ เออ อยากได้ผู้ใหญ่สนับสนุนใจดีครับ อยากได้สปอนเซอร์เข้าช่องแดนนี่คนหล่อหน้ามนจริงเลยครับ จะมีสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีที่ไหนเข้าไหมน้อ ก็อยากมีสปอนเซอร์กับเขาอยู่ เกมนี้ได้พีกว่าเออสวยเอ้ยได้กอดสวรรค์ สวยสวย ที่แบบทะเลทรายมาไงก็ไม่รู้ไม่ได้เล่นนานนะทะเลทรายอยู่ดีก็มา เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้เธอทำใจมันหวั่นมันไหว อยู่ในทุกอย่างมันไหวพบพบลึกๆที่เธอเป็นเธอเป็นความหวังสุดท้าย ทั้งเงินทองทั้งความดังฉันมีเธอให้ทุกสิ่งทั้งเวลาทั้งหัวใจเอา everything เธอ ฮะ ร้องแบบมันร้องเหมือนต้นฉบับเกินไม่ร้องแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะครับขอโทษขอโทษขอโทษ ไปครับโดด บาซิเลียเอ้โดดเขตมิมาสกิเมืองเดิมเมืองเก่าครับเมืองนี้เมืองที่เราเคยมีผ้าห่มนะครับผม สมัยแข่งโปรลีกผมก็โดดแต่มิมาสกิแหละกับทีมอ่ะผมก็บอกหลายคลิปแล้วว่า มิมาสกิเป็นเมืองที่เข้าออกได้ง่ายฟาร์มได้ง่ายนะครับผมแต่ว่าถ้าแบบถ้าฟาร์มแล้วแนะนำให้รีบออกนะไม่แนะนำให้แบบแคมป์อยู่มิมาสกินะยกเว้นแบบวงจะจบที่นี่จริงๆนะครับแต่ส่วนมากวงก็จะจบอยู่นะเพราะว่ามันก็เป็นพื้นที่กลาง map นะครับผม แต่ว่าถ้าแบบทางที่ดีก็ อย่าตั้งหลักปักฐานอยู่มิมาสกิเลยครับเพราะว่ามันรับยากนะครับ มันค่อนข้างเป็นเมืองที่รับยากครับแบบ ก็มันเข้าได้หลายทางอะทางภูคงภูเขามึงจะรับไหวเวลาถ้ามึงแคมป์ต่อเออ ประมาณนั้นครับ ไม่มี แม่ง ไผมาอีก มึงมาเหรอมึงห้าวนักเหรอ คือฟาร์มของแป๊บเดียวคือจะมาใส่ผมเลยเหรอ เกินไปป้าวัยรุ่น ห้าวนักห้าวนักผมมีโคโน่สวนนะครับ ผมวัยรุ่นดึกดำบรรพ์นะครับ ไม่ชินเลยว่ะเล่นโคโน่คนดู โคตรไม่ชิน แม่งหลังหลังยิงผมได้นะเนี่ย โอ้ยยังไม่ให้กูแบบได้ผุดได้เกิดเลยเหรอวะ กูจะเกากูเอาอย่างเดียวเลยเนี่ยเพื่อน กูยังไม่ได้ฟาร์มของเลยกูเพิ่งได้ฟาร์มของบ้านหลังเดียวเองเฮ้ย มาดิ ก็มาดิวะ ห้าวนักเหรอพวกมึงอะ ห้าวนักห้าวนักโดนกูไปหน่อยเป็นไงอะ ล่องกันไปดิ ล่องกันเป็นไก่ตาแตกไป ชิวๆเว้ย ไปครับไปหาฟาร์มที่อื่นละ ไปหาฟาร์มก่อกงก่อแก้วละ แถวนี้แม่งเถื่อนเกินว่ะ หรือว่าจะไปฟาร์มเคปทาววะไปเคปทาวดีกว่า น่าจะ work กว่าครับเคปทงเคปทาวอะไรก็ว่ากันไปนะจ๊ะ เพราะตอนนี้เราไม่มียงไม่มียา และแถมไม่เจอแมงกะไซซะด้วย แมงกะไซก็จักไปไหนนะครับก็หาไม่เจอเลยเวลาที่ต้องการ เวลาที่ฉันต้องการเธอไม่เคยปรากฏมาเลยดอกหนา แต่เวลาไม่จำเป็น ฉันแหลนมาเหลือเกิน ฉันสุดทนสุดแสน เหลือจะทน ไม่รู้ว่าทนไปแล้วทำไมถึงไม่มา ถึงเวลาไม่มาก็แสดงว่ามันไม่มี แต่ถ้ามันมีมันก็คงจะมาแล้วดอกหนา สุดจะทนสุดจะงงว่าทำไมยังไม่มา ฉันก็เลย ขี่รถ อ่า ขี่รถปิกอัพ เข้าวงเองเลยละกัน เฮ้อ บทท่องก็มาว่ะ ไอ้แดมันเอาเรื่องยังจัดเลยครับช่วงนี้ โคตรโหด หวังว่าจะไม่มีคนนะครับ เพราะตอนนี้ไม่มียาสู้กับใครนะครับ จริงๆเลยแบบโอ้ไม่ไหวครับตอนนี้ ต้องมาฟาร์มนอกวงอีกแล้ว เออทัศยะดีกว่าป่ะ เรายังคุ้นชินกับทัศยะค่อนข้างที่จะมากครับ เราแบบยังปรับความชินไม่ได้ไง เล่นทัศยะบ่อยไงเออมันก็ตามยุคตามสมัยครับ อย่างที่บอกว่ายุคก่อนก็ต้องโคโน่จริงๆแหละครับ ยุคนี้มันก็ต้อง ทัศยงทัศยะดิวะครับ ก็ตามนั้นครับ ก็อย่างที่บอกครับ เพราะว่า เอ่อ ยังไงอะ ถ้าเราตายไปคงกระพันก็ไม่จำเป็นครับ อืม ก็เหมือนกับโคโน่แหละครับ คงกระพันก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปละ ทัศยะก็เหมือนกัน ในภายภาคหน้ามันก็อาจจะตกกระป๋องนะครับ ตกกระป๋องอาจจะมี skill ที่ดีกว่านี้ ดีกว่าเก่าอะไรก็ว่ากันไปครับ ก็เหมือนที่แบบมีแล้วนะ เหมือนจะแบบเหมือนจะดีอยู่นะ ไอ้ที่มันแบบ วิ่งเหมือนทัศยะ แต่ว่ามันชนไอ้วอลแตกอ่ะ เออ มันชื่ออะไรวะ ผมเคยเล่นอยู่ เคยรีวิวอยู่ในคลิปนะครับ ก็แล้วแต่ครับ ตามยุคตามสมัยนะครับ แต่ทำไมไม่มียาเลยวะเนี่ย นอกวงเนี่ยมันมีแค่สองกล่องเองเนี่ย เออ กล่องที่สามกว่าจะมา ทำไมมันของไม่ฟูเลยวะ เคปทาวเนี่ย เคปทาวของน้อยเกินพี่ น้อยจริงๆนะครับ เคปทาว โห ของโคตร โคตรเค็มอ่ะ เค็มจัดเลย เคปทาวนี่เค็มจัดเลย เค็มปีอ่ะ เค็มปิดปีอ่ะครับ พี่พี่ฟังก่อนพี่ฟังก่อน ไม่มียาจริงหรือ ยาสูบก็ได้เออสวย ยาสูบกว่าจะมา มาก็มาแค่สองกระป๋อง เป็น อะโถอะโถอะโตยอะโตย รูปไม่รอมีสิทธิ์ไหมครับ แค่อยากจะนับเธอเป็นแฟน พ่อไม่รวยมีสิทธิ์ไหมครับ แค่อยากจะเดินควงแขนในสถานะแฟนของเธอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้แล้วเนี่ย ต้องเข้าวงแล้วครับ วงแรงแล้ว วงแรงแล้วครับน้อนๆ ไม่ได้แล้วครับ วงแรงแล้วครับ แรกครับ แรกนี้มาเต็มระบบนะ เต็มเลย สวย เปิ๊บเปิ๊บ โอเค เต็มระบบละ พอละ ของแค่นี้น่าจะเพียงพอ สำหรับแชมป์เกมนี้นะครับ อาจจะอนานะนะนะ แต่ยังไม่เจอแมงกะไซเลย ก็อย่างที่บอกครับ ยามที่เราต้องการแมงไม่มาเลย สักอย่างเดียว โอ้หิวที่จริงก็หิวอยู่นะ แต่ก็ ต้องเข้าวงแล้วครับ หิวไม่ได้แล้วครับ วงเริ่มแรงแล้ว แต่เราไม่ได้เอา skill แบบ เซตปัจจุบงปัจจุบันมาด้วยครับ มัน มันไม่เด้งเลื่อนให้เราเลยดูนี่ โอ้โห เด้งเลื่อนไม่มีเลยพี่ และยาเราหมดแล้วนะครับนี่ เหลือแค่ยาสูบต้นๆแล้วนะครับ เล่นยาแล้วครับ ยาหมด เหลือแค่ยาสูบแล้วนะครับ ยาหมดแล้วพี่ โอ้โห โคตรแย่ว่ะเกมนี้ทำไมมันจนยังวะ จนยาจัดเลย จอดรถไว้นี่แล้วกัน ยืนครับยืน หิวหิวหิวของ ทันอยู่แหละ ใกล้ๆเองวง เราไม่โดนคนยิงด้วยนะ ผมว่าไม่เอาละ ไม่อยากหิวสักเท่าไหร่ปะ อยากเอาแชมป์มาเกมเนี้ย แต่ตอนนี้อยากได้มอไซค์มากครับ ถ้าได้มอไซค์เราแบบจะคล่องแคล่วปราดเปรียวมากเลยนะ เออ ไม่มีแมงกะไซให้เราจริงๆเหรอวะ เฮ้ยพี่จริงดิ ตลกปะเนี่ย แต่ตรงนี้ก็มีที่ยืนครับ ถือว่าสวยอยู่ ตั้งไอวอลไปครับ เอาชัวร์ จะได้รู้แค่หลังอย่างเดียวนะจ๊ะ จุบุจุบุ เราเปิดตู้ตรงนี้สำเร็จก็ฟูอยู่นะ ค่อนข้างฟูครับ ถ้าเราเปิดตู้นี้สำเร็จนะ ถ้าไม่มีใครแบบมาสันแหลนนานะ ถ้ามีคนสันแหลนมาผมก็พร้อมจะวัดเหมือนกันละครับ มัน มันต้องวัดครับ อาจจะมีตัวสันแหลนมานะ แต่ก็ไม่กลัวครับ ชิวครับ ได้หมดครับ ได้หมดเหมือนกันครับ ไม่ได้เก่งตั้งแต่เกิดครับ แต่พ่อสอนให้เปิดตั้งแต่เด็ก ไม่ได้เก่งให้ใครกลัว แต่พอตัวไม่กลัวใครครับ มาดิ ใครจะมาก็มาดิเฮ้ย ยิ้มก็ยิ้มให้กัน แต่ข้างในคิด ดูเป็นมิตรไมตรีไม่เกรงใจ หากรู้ตัวเราเองไม่สำนึก อาจจะเป็นทำน้ำน้อยใหญ่ เพลงอะไรวะ ให้มีตัวสันแหลนมาจริงว่าแล้ว มึงมาดิ
Triple kill.
มึงสันแหลนเหรอ อ่า สันแหลน สันแหลนดีนัก สันแหลนดีนัก สันแหลนเหรอ สะใจจริงเว้ย ยิงพวกสันแหลนเนี่ย มาดิวะ รู้จักเปล่า โคโน่ในตำนานน้อง เล่นให้รู้จัก เล่นให้รู้จัก โคโน่ในตำไทยอ่ะครับ นี่มันแดนนี่นะเว้ย เด็กหลีเก่านะเว้ย ถึงมันจะแบบไม่ได้เล่นนาน แต่ว่าลายมันก็ยังอยู่นะครับ เสือก็อาจจะแบบ อาจจะสิ้นลายนะ แต่ว่าอาคมมันก็อาจจะเหลือเล็กๆน้อยๆอะครับ คำว่าเป็นเสือมันก็ยังอยู่อะครับ ก็ยังมีคมเล็บคมเขี้ยว พร้อมจะกัดคุณเมื่อทุกเมื่อยับมาดี มาดิวะ มาดิวะ แดนนี่ดิวะ เล่นให้รู้จัก เดี๋ยวเล่นให้รู้จักครับเกมเนี้ย เออ เรามุมสวยนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นแชมป์นะ แต่ก็ต้องรอวงรอดูดีๆครับ เกมนี้เราไม่ได้ขี่แล้วครับ มอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันไม่โผล่มาเลย ไม่เป็นไรครับ ไม่ขี่ก็ได้ครับ เราจะเอาแชมป์ด้วยเซต skill ในตำนานไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ก็อาจจะได้นะครับ ว่าแดนนี่มันเอาให้อยู่ มันอาจจะเอาให้ อาจจะเอาให้อยู่แหละครับ แดนนี่อ่ะ ตกลงไหม จัดเลยไหม สู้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 ตายเลยมันบายเป็นลูกผู้ชายอย่างนั้นเสียแรงเกิดกันมาสู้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  เลิกกันให้ไปตาย เราจะรอเข้าวงนะครับ รอสวม เอ้ย เหลือหนึ่งหนึ่งแล้วนี่ อ้าว หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่งว่ะน้องๆ มันเห็นเราปะวะ โอ้โห ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่โดนหัววะ โอ้โห ไม่โดนหัวได้ไงอ่ะ แม่งเล็งหัวเต็มๆอะครับ เกมบั๊กปะวะคนดู เกมบั๊กชัวร์เลย โอ้ เซ็งว่ะทรงนี้ เกมบั๊กเกิน ช่วงนี้เกมบั๊กเกิน โอ้โห แล้ววงฝั่งมัน เฮ้ย แล้วมันล็อกอะไรตัววะนั่นน่ะ มาดิครับแดนนี่แชมป์มาดิ
Quadra kill.
มาดิเว้ย ก็มาสิเว้ย สกิลในตำนานเล่นให้รู้จักไปดี ก็มาดิวะ ปิดท้ายสวยๆ บวกไปเจ็ดสิบเอ็ดเน้นๆ นี่ไง นี่ไง เล่นให้รู้จักครับ ต้นเกมแบบโคตรจน แต่ว่าด้วยความมุมานะที่เราไม่ท้อที่เราไม่ถอย เราสู้จนเรารวย เรากลับมารวยแล้วเรากลับมา comeback เอาแชมป์ เออ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ คลิปหน้าอยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไร แบบที่ไม่ใช่ภารกิจโซโล่ เพราะว่าภารกิจโซโล่ตอนนี้เป็นคอนเทนต์หลักที่ผมทำนะครับ เพราะว่าผมลงทุกวันอยู่แล้วครับ โซโล่ขึ้นแกนะ แต่ว่าแบบอยากให้ผมทำอะไรนอกเหนือนอกจากนั้น ก็คอมเมนต์บอกได้ใต้ล่างคลิปนะครับผม ขอบคุณครับ บ๊ายบาย